สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ วันนี้ยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ และช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรายการของเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแพลตฟอร์ม YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็คือ Facebook ที่ตอนนี้เราถ่ายทอดอยู่ในสองเพจหลักๆค่ะเพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม เพจที่สองคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมค่ะ ขอกันคนละหนึ่งไลค์ส่งหัวใจให้กันหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ จะได้นอกจากจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วนะคะ และได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยการเผยแพร่เคล็ดลับรวมไปถึงวัฒนธรรมดีๆของไทยให้คงอยู่สืบไปและให้หลายๆคนได้เห็นนะคะ และได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนนะคะทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของเราในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังคงมีหลากหลายพันธกิจ ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่สำคัญก็คือการร่วมมือกันกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมค่ะ ในการนำเอาวัฒนธรรมของไทยมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ อันจะนำไปสู่การอนุรักษ์ สืบสานและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมตามนโยบายรัฐบาลด้วยนะคะ นั่นก็คือ ห้า เอฟ ด้วยกันนะคะ F แรกก็คือ F Food ค่ะ F ที่สองคือฟิล์ม แล้วก็มีแฟชั่น Fighting และ Festival นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ รายการนี้ศิลป์สร้างทางอาชีพ เราก็ทำตามแบบต้องบอกว่าเสียงเรียกร้องของคุณผู้ชม F Food หนึ่งใน ห้า F มาแน่นอนนะคะ เรื่องของอาหาร ซึ่งถ้าพูดถึงอาหารไทยแล้ว ต้องบอกว่าโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยทีเดียว อาหารไทยที่มีคุณสมบัติเป็นยาด้วยสมุนไพรดีๆของไทยที่เรามีในท้องถิ่น หลายคนบอกว่า โอ้โห พูดถึงอาหารไทยเป็นยา แหม มีไม่กี่เมนูจริงๆนะคะ เมนูที่เด็ดๆ และคนชอบทานทุกเพศทุกวัย นั่นก็คือเมี่ยงคำนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามรับชมการสาธิตการทำเมี่ยงคำที่ต้องบอกว่าประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยโดยเมี่ยงคำเลิฟเวอร์นะคะ ที่เขาจะมีการประยุกต์นำเอาเมี่ยงคำที่ใช้ใบเป็นกลีบบัวหลวงนำมาห่อเมี่ยงคำแล้วทานอย่างอร็ดอร่อยสีสันสวยงาม เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูการสาธิตกันในรายการของเรานะคะ โดยผู้ที่จะมาสาธิตให้เราได้ชมกันวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเลยค่ะ คุณอ้อมจันทร์พรายพันธ์และคุณฤทธิ์พรายพันธ์จากร้านเมี่ยงกลีบบัวบ้านสวนค่ะ อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะจะบอกเลยนะคะว่าระหว่างที่กิ๊กเปิดรายการไปเมื่อสักครู่หิวมากเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นของตัวเมี่ยงคำเขาเนี่ยคือหอมมากกลิ่นน้ำเมี่ยงตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ละลานตาไปด้วยสิ่งที่เราบอกว่าอาหารไทยเป็นยานี่สมชื่อเลยนะคะ เพราะว่าสมุนไพรเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นกิ๊กขออนุญาตออกตัวถามพี่ๆทั้งสองท่านก่อนเลยว่า
ค่ะ
กว่าจะได้มาขนาดนี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเป็นคนที่แบบคือมันดูโปรมากดูเตรียมทุกอย่างมาดีมาก เราเป็นคนชอบทานเมี่ยง แล้วก็ทำตรงนี้มานานเลยหรือเปล่าคะตั้งแต่เริ่มแรกเลยในสายอาชีพนี้
เออจริงๆไม่ได้เริ่มแรกไม่ได้อยู่ในสายอาชีพนี้ก็คือทำงานประจำปกติทั่วไปเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเอ่อที่บ้านเนี่ยอยู่บ้านสวนอยู่ในสวนแล้วก็ได้ทานเมี่ยงคำมาก็ตั้งแต่เด็กอะค่ะก็คือเคยทานใบชะพลูใบทองหลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่เราทานอยู่
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ คือสมัยก่อนอย่างตอนเด็กๆที่แบบกิ๊กทานแล้วที่บ้านก็คือชอบไปทานกันจะใช้แบบเป็นใบเขียวๆเป็นใบ
ใช่ใช่
ใบเมี่ยงคำอ่ะใบแบบชะพลูกับทองหลางแต่รอบนี้ทำไมพี่ถึงเลือกเอาใบบัวมาทำคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ด้วยความที่บ้านเราอยู่ในสวนก็จะมีท้องร่องเราก็จะปลูกบัวบัวหลวงซึ่งปลูกไม่ได้ปลูกขายก็คือปลูกเพื่อความสวยงามชอบอ่าใช่ค่ะชอบชอบบัวเราก็ปลูกเพื่อความสวยงาม
ค่ะ มันสวยงาม ค่ะ
อ่าประกอบกับแฟนเป็นคนต่างจังหวัดเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดเขาก็จะได้เคยทานอ่าเอาบัวเนี่ยไปทานทานก็คือเอาไปทานกับ
ค่ะ อ๋อ
ปกติทานกับน้ำพริกอยู่แล้ว
น้ำพริกอะไร
อ๋
เขาทานได้ทานได้
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อค่ะ
อืม
ทาน
คือทานได้
อร่อย
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าคือคน
ใช่
ทานได้
อย่างเราเราอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยรู้รู้กันหรอกแต่คนอย่างพี่ฤทธิ์อย่างเงี้ยคือทานได้ตลอดแล้วก็
ครับ ทานทานนะครับผม
ค่ะ
ทานกับน้ำพริกด้วย
ใช
ใช่ค่รับใช่
แล้วพอ
อ๋อ
ใช่
เรามีเราก็เลยเอามาเอามามาทานที่บ้าน
ค่ะ
ก็คือบ้านเรามีอยู่แล้ววัตถุดิบทุกอย่างมีอยู่แล้วเราก็เลยอ่ะลองเอากลีบบัวมามันเข้ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ อาซึ่ง
แล้ว โชคดีที่ว่าของเราเนี่ยมีน้ำเมี่ยงที่เราเราเป็นสูตรของเราอะค่ะ
ค่ะ
ที่ทำทานกันอยู่แล้วในบ้าน
อ๋อ แสดงว่าอย่างเงี้ยพอเราลองเอามาทานดูแล้วมันเข้ากันจังเลยซึ่งตอนแรกอะเราทานกันในบ้านก่อนยังไม่ได้คิดจะเปิดร้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่คิดค่ะใช่ใช่
ยังครับยัง
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาเปิดร้านล่ะคะ
หนึ่ง
เริ่มจากเอ่อเริ่มจากมีเพื่อนคือที่บ้านเนี่ยจะมีน้องๆเพื่อนๆน่ะมาที่บ้านกันเราก็จะทำอาหารให้เขาทานก็เหมือนมีเมี่ยงกลีบบัวบ้างมีขนมจีนซาวน้ำมั่งมีนี่เขาทำอาหารใต้ได้เขาก็จะทำอาหารใต้
ค่ะ โอ้โฮ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอ่อกินกันอย่างเงี้ยเวลาน้องๆมาก็วันหนึ่งเราก็ไม่แต่วันหนึ่งอะเขาก็
อ๋อ
เขาก็เคยทานอยู่แล้ว
คือเหมือนมามาทานแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพี่ไม่เปิดร้านแน่เลยหนูว่าแสดงว่าต้องอร่อยถูกปากทุกคนแล้วก็
ใช่ อะไรประมาณอย่างนี้ วันหนึ่งน้องเขามาแล้วเขาทำเมี่ยงกลีบบัวเนี่ยเขาลงโซเชียลก็คือลง
ค่ะ
Facebook เขาอะค่ะ
ค่ะ
พอลง Facebook ปุ๊บ กลุ่มเพื่อนเขาก็ถามเขาว่า
ไปที่ไหน
ซื้อที่ไหนไปหาซื้อที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ถามกันมาเยอะมากตลอดทั้งวัน
อ๋อ หารู้ไหมว่าน้องคนนั้นตอบไปว่าอ๋อมาทานบ้านพี่
อ่าใช่ใช่เขาก็บอกไม่มีพี่มีพี่ก็ทำให้ทานอะไรนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
พอคนถามเยอะๆน้องเขาก็เลยมาบอกเราว่าเอ้ย พี่ทำขายเถอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอุ้ยเราไม่ทำเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีทักษะในด้านนั้นมากแล้วการทำจะทำขายนะมันก็ต้องเหมือนแบบ
โอ้โฮ ค่ะ เหมือนลงแรงเนาะ
ก็จะต้องใส่ใจกับมันนิดนึงมันจะต้องมี detail มีรายละเอียดมีนั่นนู่นนี่
ค่ะ
ก็ปฏิเสธเขาไปทั้งวันนะคะจนสุดท้ายมาคุยกันเอ้ยพี่จะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
น่าจะเป็นเพราะโซเชียลเป็นเหตุอะครับก็เลยต้องต้อง
อืม
<laughs> พี่ฤทธิ์
เริ่มเข้าสู่วงการน่าจะอย่างนั้นครับ
เนาะ เริ่มเข้าสู่วงการนี้ด้วยความแบบโซเชี
น่าจะอย่างนั้นเลย
ใช่
ยลจริงๆเนาะ
ใช่ใช่
มันเป็นแรง
ใช่
ใช่
ผลักดัน
ใช่ก็
ใช่ใช่
มากเลยว่า
เป็นแรงผลักดัน
เขาลงรูปขนาดนี้แล้ว อะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทำก็ไม่ได้แล้วเราเราทำเลย
ก็ไม่ทำก็ไม่ได้ใช่ค่ะก็เลยสุดท้ายก็เลยอ่ะ
ค่ะ
ก็อ่ะทำก็ทำก็ก็เลยจัดเต็มก็ก็ไม่ถึงกับเต็มมากตอนแรกก็อย่างว่าวัตถุดงวัตถุดิบอะไรเราก็มีอยู่แล้วแต่
จัดเต็ม ค่ะ แต่เราเราก็ ค่ะ
พวกแพคเกจจิ้งอะไรเงี้ยเราเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยก็ทำกันงูงูปลาปลาไปก็เลยก็เลยเอาเท่าที่มีลูกค้าสั่งณตอนนั้นอ่ะก็เพื่อนเพื่อนกลุ่มเพื่อนของน้องเขาแค่นั้นแล้วก็คือประมาณเกือบยี่สิบคน
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ก็เป็นลูกค้ากลุ่มแรกถือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มแรก
ค่ะ คุณผู้ชมขา
ค่ะ
ร้านอื่นเนี่ยคือเขาเปิดร้านรอลูกค้านะคะ <laughs> อันนี้ลูกค้า ยี่สิบ กว่าคนมารอให้ร้านเปิดทำการค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บอกว่าเจ้าของร้านค่ะ เปิดเถอะค่ะ เปิดเถอะค่ะ อยากทานเนาะ ทำขายเลย จนเราก็ได้เป็น เป็นออกมาเป็นร้านนี้เลยใช่ไหมคะซึ่งเราไม่ได้ทำหน้าร้าน
ใช่ ใช่ก็คือครั้งแรก ไม่ได้ทำหน้าร้านเราไม่มีหน้าร้านเราก็ก็เอ่อมีแค่เฟเอ่อ
ไม่
เป็นแบบเพจใช่ไหมคะ
เพจ ค่ะแล้วก็มีแค่ไลน์แค่นั้นเองตั้งแต่ที่แรกแต่ว่า
อืม
พอลูกค้ากลุ่มแรกได้ทานแล้วเนี่ยก็
ค่ะ
ก็ติดใจคือทานแล้วเขาก็บอกว่าอร่อย
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าอร่อยพออร่อยมันก็มีการบอกต่อ
อ๋อ
มันก็มีการบอกต่อแล้วแล้วก็สั่งซ้ำเข้ามา
โอ
ค่ะ
้
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่จากจากครั้งแรกที่ไม่อยากทำเพราะว่าไม่พร้อมพอมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้เราพัฒนาแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แบบหลายๆอย่างขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ซึ่งพอเราเริ่มทำเมี่ยงเนี่ย คือเรามุ่งไปเลยว่า อะ ในเมื่อที่บ้านฉันทานแบบนี้เป็นเมี่ยงกลีบบัว เราก็ชู
ค่ะ
signature ตรงนี้ จะไม่ได้ทำเมี่ยงประเภทอื่น จะทำแต่เมี่ยงกลีบบัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ
แต่มีบางบางลูกค้าบางท่านอาจจะอยากทานใบชะพลูเราก็มีเพราะที่บ้านเนี่ยก็จะปลูกใบชะพลู
้ ค่ะ โอ้โฮ บ้านสวนอะเนาะ
ด้วยค่ะใช่ใช่
เรามีแบบมีครบเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าเป็นหน้าทองหลางอย่างหน้าฝนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีทองหลางบ้างแต่มันจะไม่เยอะลูกค้าบางท่านบางท่านคือลูกค้าที่มีอายุนิดหนึ่งก็จะถามถ้าถามถ้ามีเนี่ยเราก็จะจัดให้ใช่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ เราก็เตรียมไว้ให้ อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ ๆ เลยคุณผู้ชมบอกว่า โอ้โฮ เห็นขนาดนี้แล้วอยากรู้แล้วว่าวิธีการทำตัวเมี่ยงกลีบบัวเนี่ยยากไหม เพราะว่าคือของเครื่องเคียงต่างๆเขาเยอะเหมือนกัน
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างต้องเตรียมอะไรบ้างคะ อยากให้พี่แนะนำให้หน่อย
คือเราเราเอาเป็นว่าเราจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนของเอ่อตัวน้ำเมี่ยงคือ
เป็นน้ำ
ค่ะ
ตัวน้ำเมี่ยงเนี่ยเราก็จะมีหอมแดง
อืม
หอมแดงแล้วก็เอ่อข่า
ค่ะ
ขิงน้ำตาลน้ำตาลเราใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็กะปิอะค่ะแล้วก็เกลือเกลือเนี่ย
โอ้โฮแต่เกลือนี้เป็นเกลือสีชมพู
ค่ะ ใช่ค่ะเราจะใช้เกลือสีชมพูอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างทุกเอ่อทุกอย่าง สามอย่างสามอย่างหอมขิงข่าเนี่ยเราจะมาปอกแล้วเราก็จะมาผัดทำให้สุกอะค่ะทำให้สุกก่อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา
ทำให้สุกก่อนพอหลังจากสุกแล้วเนี่ยเราก็จะเอาทุกอย่างเนี่ยไปปั่นรวมกัน
อ
ค่ะไปปั่นรวมกันแล้วก็พอได้ปั่นปั่นละเอียดอะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอามาผสมกับน้ำตาลแล้วก็กะปิแล้วก็เกลือแล้วก็เคี่ยว
ืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ต้องเอาไปลงเคี่ยวอีกซึ่ง
ใช่ใช่เคี่ยว
ระยะเวลาในการลงเคี่ยวนี่นานไหมคะ
ประมาณสองชั่วโมงกว่าค่ะ เราจะเคี่ยวด้วยไฟแรง
อ๋อ อ๋อ ไฟแรงเลย
ใช่เราเคี่ยวด้วยไฟแรงเลยอะค่ะแล้วก็เคี่ยวไปแล้วเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะเอ่อ
ค่ะ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ตั้งแล้ว ใช่ใช่เพราะว่ามันจะเกิดการไหม้ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าตั้งแล้วจะเดินไปไหนก็ได้ไม่ไม่
มันจะไหม้ อ๋อ
ต้องดูไฟด้วยฮะดูไฟ
ไม่ได้ ต้องดูต้อง
ต้องดูไฟ
ตลอด
คอยดูอยู่ตลอด
ต้องเคี่ยว
โอ้โฮ
ต้องคอยดูตลอด
ก็ต้องทุ่มเทนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ทานของอร่อยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่
แต่ว่าแน่นอนค่ะ กิ๊กจะไม่พยายามล้วงไปมากกว่านี้ เพราะอันนี้คือข้อมูลลับทางธุรกิจนะคะ
<laughs>
ใช่ คุณผู้ชมค่ะ เราได้เห็นแล้วแหละว่าเนี่ยมีของ
อ่าค่ะ
หลายอย่าง ซึ่งเป็นจุดเด่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวดึงดูดลูกค้า
อ่าของเราคิดว่าเราเราคิดว่าน้ำเมี่ยงเราเนี่ยเป็นตัวเป็นตัว
ค่ะ
signature เลยอ่ะใช่
ชูโรงเลยเนาะเป็น
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า เพราะจากคนที่ได้ทานแล้วจะบอกว่า
signature
มันอร่อยมันมี texture ของของความเป็นเป็นเอ่อ
ค่ะ
สมุนไพร
เป็น
สมุนไพรที่เราใส่
ไทย
สมุนไพร
เข้าไปค่ะไม่มันไม่ใช่น้ำน้ำ
ใช่ค่ะ อืม
น้ำโจ๋งๆอะค่ะ
ค่ะคือเคยเคยไปทานที่อื่นแล้วเขาจะเหมือน
ค่ะแล้วมันจะหอม
มัน
แตก
ใช่
เหมือนน้ำต้มกับ
ต่าง
ใช่
น้ำตาล
ใช่ เขาจะใส่น้ำปลากับ
<laughs> อะไรอย่างนั้น
เขาใช
น้ำตาลต้มด้วยกัน่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่
คะซึ่ง ความข้นแล้วก็สีสันรวมไปถึงเวลาทานเข้าไปอะ texture ข้างในอะมันจะมีแบบตัวสมุนไพรเนี่ย อย่างเนี้ย อันเนี้ยคือเห็นชัดๆเลยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญคือแค่เดินผ่านคุณผู้ชม
กลิ่นมันจะหอม
กลิ่นหอมติดมาเลยติดจมูกเลย
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือทำให้เราแบบหิวมากอะ เพราะตรงนี้เนี่ย อย่างเนี้ยคือบอกเลยว่าแค่กลิ่นก็หลอกกันไม่ได้แล้ว
ใช่
ของดีนะคะ
กลิ่นมันจะหอมมากเปิดฝาฝากล่องมาในยกลิ่นจะหอมมากเลยค่ะและอันนี้คือเราไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่อะไรนะคะพอเคี่ยวไปเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะเป็นสีมันจะปรับของใช่จาก
สีนี้โดยธรรมชาติ
จากธรรมชาติของเขาเอง
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของน้ำเมี่ยงคือในแล้วในส่วนของของตัวเมี่ยงส่วนผสมเนี่ย
ค่ะ ของ นี่เหมือนท็อปปิ้งทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> เป็นท็อปปิ้งเลย
ท็อปปิ้ง <laughs> เลย ใช่ค่ะ
ต้องมีอะไรบ้างคะ ให้พี่อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็จะมีหอมหอมก็เหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนในในน้ำเมี่ยงเราจะใช้หอมหอมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้หอมจากศรีสะเกษ
ค่ะ อืม
หอมแดงจากศรีสะเกษอะค่ะ
มันมันโดดเด่นยังไงคะพี่
เอ่อมันมีชื่อ
อ๋อ
<laughs> มันมัน
รสชาติมัน
หอมแดงต้อง
เราจะใช่
จะหอมมันจะ
ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ
อร่อยกว่าครับผม
อ๋อ
เมี่ยงคำบางเจ้าเขาจะใช้หอมแขกที่มันสีแดงลูกใหญ่ๆมันอาจจะด้วยการปอกง่ายการหั่นง่ายแต่เราอ่ะจะใช้จะใช้หอมไทยเป็นหอมศรีสะเกษ
หรือบางเจ้าก็จะใช้
อ๋อ
ค่ะ
เป็นหอมจีนจากหอมจีนซึ่ง
อะไรประมาณนั้น
อืม
มันรสชาติมันจะจืดมันจะไม่อร่อย
อ๋อต้อง
ค่ะ
สำคัญเหมือนกันนะตรงนี้
แบบว่า อันนี้ทั้งกลิ่นทั้งรสกำลังดี
ใช่ครับ
ใช่
เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ขิงขิงเราก็ใช้ขิงไทยเนี่ยค่ะขิงขิงอ่อนเนี่ยแหละค่ะธรรมดาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
กิ๊กไม่เคยทานเมี่ยงที่ใส่มะม่วงหิมพานต์เลยคุณผู้ชม ปกติเขาจะใส่ถั่วแบบถั่วลิสงเนาะ
ถั่วลิสงใช่แต่ของของสูตรบ้านเราเนี่ยด้วยความที่เอ่อเราก็เคยกินถั่วลิสงมาแล้วแต่เรามีความรู้สึกว่ามันแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ทานไปแล้วมันมันกัดไปแล้วมันแข็งแต่ว่าเรา มาเคยใช้เคยใช้เอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อม
อืม
มากกว่าแล้วก็มีความนุ่มละมุนมากกว่า
อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะ
บางทีเนาะคนแบบว่ามีอายุหน่อย อย่างแบบว่าคุณย่าคุณยายที่บ้านอยากทาน
อ่ามันมันจะนิ่มกว่าใช่ใช่ค่ะ
ก็ทานก็จะนิ่มกว่าไม่ทำร้ายฟันด้วยนะคะ
ใช่
ไม่เจ็บเหงือกด้วยคุณผู้ชมที่สำคัญคือนัว
ค่ะ นัวนัวค่ะใช่ค่ะ
หนูว่านัวแน่นอนอ่า
อันต่อไปก็จะเป็นเอ่อกุ้งกุ้งของเราเนี่ยอ่าเราเป็นกุ้งแชบ๊วยทะเล
ค่ะ อ๋อ
เราไม่ได้ใช้กุ้งเลี้ยงเพราะว่าจะมีอ่าแม่ค้าที่
ค่ะ
ที่เอาเรียกว่าเป็นพันธมิตรที่ซื้อกันมาจนสนิทกันเราไปเจอเขาโดยบังเอิญเมื่อสี่ห้าปีที่ที่แล้วที่เราเลือกใช้เขาเอ่อของเขานี่จะเป็นกุ้งทะเลแล้วก็ไม่ใส่สี
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
ค่ะไม่ใส่สีมันก็จะมีเขาเรียกว่ารสชาติมันจะไม่เค็มโดด
ค่ะ คือกุ้งแห้งปกติตัวมันจะเล็กกว่านี้แล้วก็เป็นแบบว่าเค็มกลิ่น
ค่ะ
รสมันจะ
ใช่
เค็มมาเลย
เค็มซึ่ง
ใช่
อ่ะใช่
มันไม่ได้ต้อง
ใช่
อันนี้คือ
ต้อง
ใช่
แหมคุณพี่ขา
แล้วที่ ที่สำคัญของเขาเนี่ยกุ้งเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะมีนะคะ มันจะเป็นเป็นภาษาของเขาอ่ะมันจะมีที่มันจะมีเยอะคือน้ำเกิด
เหรอ หืม
น้ำเกิดเป็นภาษาของของทางแม่ค้าเขาอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าน้ำเกิดเนี่ยกุ้งมันก็จะเยอะ
อ๋อเหมือนพูดเป็นอันรู้กันอ๋อ
ใช่ค่ะกุ้งมันจะเยอะเขาก็จะโทรมาบอกเอ้ยตอนนี้น้ำเกิดนะ
ค่ะ อ่ะ
เออเอากุ้งไหมเราก็จะบอกอ่ะมีกี่โลก็เก็บไปให้เราค่ะใช่
เราก็รู้แล้ว อืมค่ะอุ๊ยวัตถุดิบนี่คือไม่ใช่ว่าอะไรนะคัดสรรมาหมดเพื่อคุณผู้ชมเลยนะคะ
คัดสรรมาหมดใช่ค่ะและอันนี้ก็คือมะพร้าวมะพร้าวหั่นอบ
อ่ะ ค่ะ
ทั่วไปเนี่ยจะมีบางเจ้าที่เขาใช้เขาใช้ไปคั่วแต่เรามีความรู้สึกว่ามะพร้าวคั่วเนี่ยมันจะแข็ง
อ๋อ ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยมันจะกรอบ
อื
กรอบ
ม
พอกินรวมกันแล้วมันจะมีความละมุน
เราเราเราไม่ได้แบบเหมือนเราไม่ได้คั่วแต่เราเอาไปไปอบแทน
ไปอบชาไปอบซึ่งมันมันมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงอะค่ะใช้เวลาและใช้ความใส่ใจมันต้องมีกลับมันต้องอะไรหลายๆซับซ้อนมาก
อืม โอ้โหพี่อ้อมจะคิดได้ยังไงเนี่ยหืมแต่ละอย่างนี่คือเขามีทริคมีกลเม็ดเคล็ดลับที่แบบพอเอามารวมกันแล้วรสชาติมันจะต้อง
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่
ละมุนลิ้นมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูเราก็จะใช้พริกขี้หนูสวนเราจะไม่ใช้พริกขี้หนูเอ่อพริกขี้หนูเม็ดใหญ่แต่เราจะใช้พริกขี้หนูสวนมันจะมีความเผ็ดเผ็ดร้อนในตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอันก็เป็นมะนาว
เป็นมะนาว
มะนาวก็จะเป็นมะนาวมะนาวเปลือกบาง
ค่ะ
ค่ะมะนาวเปลือก
อ๋อ
แล้วก็ตัวตัวสำคัญก็คือ
บาง ตัวสำคัญก็คือ
กลีบบัว
นี่เลย
ใช่ใช่เป็นกลีบบัวหลวง
ค่ะเป็นแบบว่าตัวจุดเด่นของเราเลยเป็นพระเอกเป็นนางเอกของที่ร้านเลยนี่นะคะกลีบบัวแต่ใช้เป็นบัว
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ
บัว
บัวหลวง
หลวง
หลวง
ค่ะ
บัวหลวงบัวเนี่ยจะมีบัวหลวงกับบัวฉัตรบัวฉัตรเนี่ยจะเป็นดอกตูมๆที่ใช้สำหรับไหว้พระ
ค่ะ
บัวหลวงก็ใช้ไหว้พระได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยบัวหลวงเนี่ยจะเหมาะกับการเอามาเป็นอาหาร
อื
เป็นอาหาร
มเพราะอะไรคะพี่ทำไมเราถึงใช้แบบสมมุติเราใช้กลีบบัวฉัตรแทนได้ไหม
บัวฉัตรจะมีความความแข็งแล้วก็ฝาด
มันจะแข็งกว่าแล้วก็มันจะฝาดแต่เนื้อบัวหลวงเนี่ยมันจะมีความนุ่มแล้วมันรสมันจะจืด
ค่ะ
อ๋
แล้วมันจะมีหอมอ่อนๆความหอมอ่อนๆของของบัวออกมา
ใช่
ค่ะ
เอ่อแฟนพี่เขาจะเป็นคนทำบัวทำบัวก็คือเอ่อเด็ดบัวออกมาตอนเช้าเนี่ยก
เวลาทำตอนเช้า
ค่ะ
ลิ่นมันจะหอมมาก
หอม
โอ
หอมมากหอมจนหอ้มแบบ
แล้วผึ้งไม่รู้อยู่ที่ไหน
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
มันก็จะ
บางทีแบบเรานั่งทำอยู่ไม่ได้เห็นผึ้งเลยนะแต่น้องบินมาที่ไหนไม่รู้เต็มเลยโอ
บินมา ไม่เห็นใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มามาบิน้มาเกือบทุกวันเลยเพิ่งจะบิน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันได้กลิ่น
ค่ะแล้วของเราไม่ได้ฉีดยานิดนึงของเราไม่ได้บัวเราไม่ได้ฉีดยา
โอ้ อันนี้นี่เอาแบบ ค่ะ ก็จะมาจากเนี่ย แล้วเราก็เป็นแบบเอามาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ สีสวยมาก สีสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย แค่ขั้นตอนของการเตรียมการนี่ก็ โอ้โห ต้องใช้เวลาแล้วนะ
ใช้เวลาค่ะใช้เวลาเอ่อเอ่อถูกค่ะมันมันมันเสียเวลากับการปอกหอมปอกขิงปอกทุกอย่างแล้วจะต้องมานั่งหั่นอีกแล้วหั่นเราก็ค่อนข้างใส่ใจกับมันเพราะว่า
อ๋อ ต้องทุ่มเทมาก ค่ะ อืม
ต้องให้มันดูน่าทานด้วยค่ะเหมือนเราทานยังไงเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานอย่างนั้นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่พอสั่งแล้วนอกจากรสชาติที่เขาชอบแล้วเนี่ยเสียงตอบรับที่เขากลับคืนมาเนี่ยเขาจะบอกว่าของเราอะสะอาด
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะที่เขาที่เขามีมี
เหมือน feedback กลับมาใช่ไหมคะ
feedback กลับมาใช่เขาก็จะบอกอุ๊ยอุ๊ยอร่อยนะเพิ่งทานครั้งแรกชอบ
มัน มันมีเทคนิคอยู่นิดนึงว่าขิงเนี่ย
ยังไงคะพี่
มีดที่หั่นเนี่ยต้องใช้มีดเฉพาะที่ว่าราคาราคาจะสูงหน่อยเพราะถ้าใช้มีดธรรมดาจริงๆฮะถ้าใช้มีดธรรมดาตามตลาดแล้วเล่มละสี่สิบห้าสิบบาท
จริงเหรอพี่ฤทธิ์
เป็นมีดคนคู่อะค่ะ
หั่นแล้วมันจะเป็นเสี้ยน
อ๋อ
ต้องใช้มีดคนคู่ที่มันคมมากคมกริบหั่นแล้วมันจะไม่เป็นเสี้ยนนี่คือความ
ใช่
อ๋อเขาเขามี
รู้ครับผม
เขามีเกล็ดด้วยนะ
มีมีมีใช่
เราก็ต้องใช้มีดแบบดีๆ มีดคนคู่
ใช่ค่ะ
เล่มละหก
โอ้
หกร้อยเจ็ดร้อย
ไม่
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ฟังราคาก็ได้ค่ะ
ก็หกเจ็ดร้อย
เดี๋ยวหนูไป search เอาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมอ่ะ
<laughs> คือ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ
จริงๆ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ค่ะ
หลังจากที่เรามีวัตถุดิบครบนะคะ มีน้ำเมี่ยงที่น้องแบบกลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากตรงนี้ เราจะมาเริ่มกันว่าในการที่เราจะทานครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใส่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับ
ก็
แต่เริ่มแรกพิธีกรขอใส่ถุงมือก่อนเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองได้ค่ะเราก็จะมี
เหมือนพี่เขารู้อ่ะ
มี
เขาบอกลองได้ลองได้
ลองได้ลองได้
<laughs> รู้ว่าเราหิวนะคะคุณผู้ชม
คือจริงๆบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะเอากลีบบัวเนี่ย
ค่ะ
ใส่มือก็ได้นะคะ แล้วก็หยิบ
อ๋อ
ทุกอย่างใส่ลงไป
ค่ะ
แต่บางคนก็อาจจะมีความถนัดไม่เหมือนกันก็จะใส่จานก็แล้วแล้วแต่ความความถนัดของแต่ละคนใช่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วแต่ความถนัดนะคะแต่เราอะถนัดแบบว่าระบบมือเลยค่ะ
ค่ะก็หยิบนี่คือหยิบได้เลยจะเอาอันไหนใส่ก่อนใส่หลังได้แต่ว่าอันที่ใส่หลังสุดน่าจะต้องเป็นมะพร้าว
ต้องเป็นมะพร้าวเนาะ
ให้มัน on top อยู่ข้างบนนะคะค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ได้ อันนี้หอม
กิ๊กเริ่มเลย กิ๊กเริ่มหอมก่อนเลย
หอมก็จะช่วยเรื่องไล่หวัดดีนะคะ
ค่ะ ทุกอย่างเป็นสมุนไพรนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อย่างที่บอกคืออาหารไทยเนี่ย คือ เป็นยาได้ด้วย ช่วยบำรุงร่างกายได้ด้วย
ใช่
และให้รสชาติที่หอมอร่อย
ขิงก็จะช่วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไล่ลมอะค่ะขับลมค่ะใช่ใช่
ขับลมใช่ไหมคะ บางคนบอกกินขิงแก้หวัดอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็
เนาะ
มันก็ผสมกลมกลืน
ได้ได้หลายอย่างมากขิง
ใช่
เม็ดมะม่วงจะลดความดันแล้วก็ลดน้ำหนัก
อืม ค่ะ อย่างตัวกุ้งอันเนี้ยคืออย่างที่บอกคือรสชาติเขาก็จะไม่ไม่เค็มเหมือนกุ้งกุ้งแห้งปกติที่เราทานกันเนาะ
ไม่เค็มไม่เค็มใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็มะนาวมะนาวค่ะถ้า
มะนาว
แล้วก็พริก
ใครชอบพริกมากก็ใส่ใส่พริกมากหน่อยใส่มะนาวอ่ะถ้าครบทุกอย่างแล้วก็อ่าราดด้วยน้ำน้ำน้ำเมี่ยงได้เลยค่ะโอ้อัน
ค่ะ
ใส่มะ
นี้กินเผ็ดนะคะ
ค่ะ
ใส่มะพร้าวด้วยมะพร้าว
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราใส่อันนี้ให้ก่อนแล้วเราก็จะ on top ด้วยอ่ะค่ะ
อ่า อุ้ยหอมมากเลยคุณผู้ชม แล้วคือน้ำเมี่ยงเขาอะพอหยดลงมาเห็นเลยว่า
ค่ะ
อื้อหือว่าไม่ได้มีแค่น้ำแบบเหลวๆอย่างนั้นนะแต่ข้างในคือมีเนื้อด้วยแล้วก็
ใช่ใช่ ค่ะ
on top ด้วยนี่ค่ะ
มะพร้าวอบ
มะพร้าวอบ โอ้โห
ค่ะ
เป็นไงเป็นไง นี่ค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเราก็ทานได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เสร็จแล้ว ใช่
แต่ว่าพิธีกรทานไม่ได้ตอนนี้เราก็อ่ะ
<laughs> โอเคใส่จานไว้ก่อนค่ะ
ใส่จานไว้ก่อนนะคะ เป็นอันรู้กันว่าเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แค่แค่เท่านี้เองนะคะ ทานง่ายๆ แล้วก็
ง่ายๆถูก
คือเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็พกไปทานด้วยได้
ได้ค่ะได้ใช่
อ่าทำไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ทำให้เราเห็นว่าอาหารไทย สวยงาม น่าทานทำขายก็ได้ ต่อยอดเป็นธุรกิจก็ได้ ยกระดับมรดกภูมิปัญญาของไทยที่สำคัญนะคะ ยังช่วยดูแลสุขภาพคุณด้วย เพราะทุกอย่างคือแทบจะเป็นสมุนไพรทั้งหมดแล้ว แม้กระทั่งตัวของน้ำเมี่ยงเองเนี่ยโอ้โหใส่สมุนไพรไปเยอะมาก ทั้งขิงทั้งข่าหอมแดงหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆ ถ้าใครบอกว่าไม่อยากจะทำเอง เพราะว่ามันหลายอย่างมากเลย
ค่ะ
อยากจะสั่งอ่ะจากร้านเนี้ยสั่งได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ช่องทางการสั่งของเราเราก็จะมีเอ่อ
ใส่
นี่ค่ะเนี่ยขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห
เราจะมีเพจ
ได้ทั้งกล่องนี้เลย
ได้ทั้งกล่องอย่างนี้เลยค่ะกล่องกล่องเอ่อในกล่องนี้ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะล้างจะทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เราจะมีช้อนให้ด้วยค่ะเพื่อเพื่อตักน้ำเมี่ยงค่ะใช่
นี่ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตรงนี้ แล้วช้อนพี่น่ารักมากเลยเหมือนเป็นช้อนไม้
เป็นช้อนไม้ ใช่ใช่ค่ะ
รักแบบธรรมชาติ
รักโลก
ค่ะ
มากเลยนะคะ
ซึ่งจะมีแค่มะนาวแค่นั้นเองที่อ่าลูกค้าไปหั่นเองใช่เพราะว่าที่เราไม่หั่นให้เพราะว่ามันจะเป็นน้ำออกมา
อาจจะขอให้ไปหั่นเอง ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะแบบว่าเหมือนใช่
เหม็น ค่ะใช่ใช่ถูก
เราไปทั้งแบบนี้
ค่ะ
ขายราคายังไงคะ
เออเราขายกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ซึ่งสามารถสั่งได้เราจะมีเราจะมีเพจนะคะเพจเมี่ยงกลีบบัวบ้านสวนแล้วก็ทาง
ค่ะ ค่ะ
ไลน์ แอดก็คือ แอทโลตัสแปดแปดหนึ่ง
นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่เลย
แล้วก็เบอร์โทร
แล้วก็เบอร์โทรก็คือ
นะคะ
ศูนย์ แปดหนึ่ง
อ่า
เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ งสองสามสี่ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ติดต่อไปได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุณจะต้องถูกใจแน่นอน เพราะไม่ใช่อะไรนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ลองชิมนะ แต่ว่ากลิ่นนะรู้เลยว่าทุกอย่างเป็นของดี
ค่ะ
แล้วเจ้าของร้านคือทำด้วยใจจริงๆนะ อันนี้คือไม่ได้เปิดขายหน้าร้าน แต่ว่าจะทำตามออเดอร์ของลูกค้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลายคนบอกว่าวิกล่องเท่านี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ
มีมี
พี่ อธิบายเล่าให้เขาฟังหน่อยว่า คือเราอะใส่ใจจริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> เราอะใส่ใจจริงๆ เพราะว่าเอ่อต้องต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ย เมี่ยงคำมันเป็นในเรื่องของ detail มันเยอะมากอะค่ะ
ค่ะ
นอกจากเอ่อน้ำเมี่ยงที่เราบอกแล้วว่าเราใช้เวลาประมาณสอง สองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าเนี่ยในการทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่างส่วนผสมอื่นๆอย่างเม็ดมะม่วงเนี่ยเราซื้อเป็นเม็ดมะม่วงสดนะคะไม่ใช่เม็ดมะม่วงที่เขาที่เขาคั่วหรืออะไรมาแล้วเราต้องมาอบ
อืม
ต้องมาอบเอง
อบเอง
ใช่ค่ะเราต้องมาอบเองแล้วก็อย่างหอมอย่างขิงเนี่ยเราก็ต้องปลอกแล้วเราก็ต้องมาหั่น
ค่ะ อืม
ซึ่งหั่นส่วนที่ไม่ดีเนี่ยก็ตัดทิ้ง
ใช่ค่ะมันมีเรื่องของต้นทุนด้วยแต่ที่สำคัญก็คือว่า
ซึ่งมันก็จะเสียหาย ใช่ค่ะมันมัน เรื่องของเสียหายเยอะมาก
คุณภาพสินค้าแน่นอนว่าจะต้องเหมาะสมกับราคาที่เราให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำกัดใช่ไหมคะว่าแบบเออถ้าเราสั่งไปส่งอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่าคนที่สนใจแล้วอยากจะแบบมีงานสัมมนาสั่งเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยทำได้ไหมคะ รับไหม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีแค่จันทร์พุธศุกร์แต่ตอนนี้เราทำทุกวัน
อ่า
แต่ว่าลูกค้าถ้าต้องการเยอะเนี่ยก็คือขอให้ล่วงหน้าสักหนึ่งถึงสองวันก็จะดีค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะติดต่อเขาได้เลยนะคะ Facebook ก็มี ไลน์ แอดก็มีนะคะ โทรศัพท์กันเข้ามาก็ได้นะคะ
เข้าไปดูในเพจก่อนได้ค่ะ
ใช่แล้วไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมเห็นเขามาแบบนี้ไม่มีหน้าร้านก็จริงนะคะ แต่ว่าร้านเนี่ยโกอินเตอร์ดังไกลไปร่วมงานโอ้โหถึงต่างประเทศเลยด้วยใช่ไหมคะ เรื่องนี้พี่ฤทธิ์บอกว่าพี่ขอเล่าไหนพี่ฤทธิ์เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ใช่ค่ะ พี่ขอเล่าเชิญ
ก็คือจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเริ่มจากการท่องเที่ยวก็คัดเลือกไปงานไปเสิร์ฟในงานมิชลินไกด์ปีแรกที่เจ๊ไฝได้ได้มิชลินนะ
ก่อนจะปิดรายการ ได้ปีแรกเลย
อ่าได้ปีแรกมีมี
ไปเสิร์ฟอยู่ในในในงานเลยร่วมกับ
อ๋อเราไปอยู่ในนั้น
เสิร์ฟ
ร่วมกับของ
ด้วย
หน้างานนะคะ
อร่อย ร่วมกับของอร่อยของเจ้าอื่นซึ่งมีไม่กี่เจ้าที่เขาคัดเลือกไปอันนั้นคือจุดเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้รับคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งไปร่วมงาน ดับเบิลยู ที เอ็ม ซึ่งเป็นงานท่องเที่ยวระดับโลกที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ
ค่ะ คุณพระไปลอนดอนไปดับเบิลยู
ที่เป็นงานท่องเที่ยว
ที เอ็ม นะ
ใช่ค่ะ
ไปอยู่ในบูธของประเทศไทย
ค่ะก็จะเป็นโซนที่เขาจัดจัดรวมแหล่งรวมอาหารจากประเทศไทยเราก็ไปอยู่ในหนึ่งในนั้นอีกแล้วนอกจากนี้เห็นบอกไปดูไบด้วย
นะครับ ครับครับ เออไปเสิร์ฟ ใช่ครับไปที่ดูไบเพื่อเป็นงานท่องเที่ยวแต่เป็นงานเล็กๆเล็กกว่า
ค่ะ
ดับเบิลยูทีเอ็มเป็น scope เล็กกว่า
สโคปเล็กค่ะ
อ๋อ
ไปที่ดูไบแล้วก็ไปที่อาบูดาบี
อื
ค่ะใช่
มเหมือนเราก็จะแบบเอาไปเสิร์ฟในชุมชนไทยที่อยู่ในดูไบตรงนั้นด้วยแล้วก็มี
นะครับผม ด้วยฮะแล้วก็มีคนที่ดูไบคนต่างชาติมา
คนต่างชาติมาด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ได้รับความสนใจเยอะบางคนไม่เคยทานเขาก็ทานแล้วเขาติดใจ
อ๋อ ใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
และหลายคน
คืออร่อยจริงๆอ่ะคือแค่ได้กลิ่นหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเห็นเป็นกิมมิกเนี่ยคือได้เห็นทั้งความเป็นไทยแล้วก็ได้เห็นถึงสิ่งที่เราทานกันปกติอยู่แล้วแต่ว่ามาใส่ให้สวยงามมากขึ้น
ใช่แล้ว
ใช่
ดูไบปีนี้ไปไหมคะ
<laughs> ก็นี่ครับเดือนหน้านะครับต้นเดือนระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่แปด
ค่ะ อ่า ค่ะอ๋อก็ไป
มีงาน
พฤศจิกายนนี้งาน
ด้วย
World Expo ของที่ดูไบที่ก็จัดที่มี
ค่ะ ที่เขาจะมีโอ้โห
ร้อยสองร้อยประเทศประเทศ
หลายประเทศ
อ่าใช่
ทีเดียวครับ
มากที่เข้า
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ร่วมเราก็ไปอยู่ในศาลาไทย
ไปอยู่ในศาลาไทยเลยฮะแล้วก็ไปโชว์ได้รับได้รับเลือกเข้าไปครับ
อ่า ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเก่งมากเลยอันนี้คือ
ครับผม ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของผู้ที่เราทำธุรกิจเราทำด้วยใจ
ครับ
แล้วเราก็ได้โกอินเตอร์ดังไกลไปเลยนะคะถึงต่างแดนแล้วก็ทำให้เห็นแล้วนะคะถึงว่าวัฒนธรรมการทานอาหารของไทยที่สะท้อนให้เห็นถึงมรดกภูมิปัญญาที่เรามีแค่เอามา adapt เอามาปรับใช้ก็จะสามารถต่อยอดไปถึงในเชิงธุรกิจได้คุณผู้ชมขาร้านดีขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะอย่าลืมติดต่อเขาไปนะคะอ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะคะอยากจะให้ทั้งสองท่านโอ้โหเราคุยกันมาแป๊บเดียวเองจบรายการแล้วนะคะพี่ๆขามีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมรวมไปถึงฝากถึงรายการไหมคะเชิญค่ะ
<laughs>
ก็
ก็ <laughs>
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่เชิญเรามาออกรายการนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของรายแฟนๆรายการ
ค่ะ
ที่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ
ค่ะ
ที่ดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผม
โอ้โห
เป็นรายการที่ดีอะค่ะ
แล้วก็ ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ส่งเสริม
ขอบคุณมาก
เรื่องของอาหารไทยให้ให้ให้อาจจะให้คนรุ่นหลังๆได้ได้รู้มากขึ้นเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่เคยทาน
อืม ค่ะ อืม
เมี่ยงหรือว่าอาหารไทยชนิดอื่นๆที่ที่ทางรายการ
ค่ะ
เอามาออกอย่างเงี้ยก็จะได้จะได้จะได้ทราบกันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมขาเห็นแล้วนะคะว่าอาหารไทยมีความละเอียดอ่อนแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันจะเป็นทั้งในเรื่องของคุณค่าคุณประโยชน์ทางอาหารแล้วก็ได้ต่อยอดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมดีๆของไทยต่อไปด้วยและที่สำคัญร้านค้าแบบนี้เนี่ยต้องช่วยกันสนับสนุนเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับพี่ๆทั้งสองท่านทั้งพี่อ้อมจันทร์แล้วก็พี่ฤทธิ์นะคะที่วันนี้มาออกรายการร่วมกับเรานะคะหวังว่าโอกาสหน้าถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะได้ ค่ะ <laughs> ได้ยินดีค่ะ
เดี๋ยวจะลักพาตัวมาไว้ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงไม่ให้ไปไหนเลยนะคะขอบพระคุณค่
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้เวลาของรายการศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะก่อนจากกันอย่างที่พี่ฤทธิ์บอกไปเมื่อสักครู่กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกันได้ก่อนใครเลยทีเดียวค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่กับเวลาเดิม สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็พี่อ้อมจันทร์แล้วก็พี่ฤทธิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ